สวัสดีครับ พบกับผมทนายรถไถซิ่งครับ สวัสดีไปทางพี่น้องแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับ ก็อยู่กับหน้างานที่เก่าที่เดิมนะพี่น้อง หน้างานนี้ก็กับหน้างานปลูกอ้อยนะพี่น้องกับฟอร์ด 6640 ของเสียมืดนะพี่น้อง น่าจะไม่ต่ำกว่า3 วันนะพี่น้อง พื้นที่น่าจะ30 ไร่น่าจะไม่ขาดนะครับ ดูจากพื้นที่ครับ พื้นที่ยาวครับ ยาวใหญ่ด้วยครับ ก็หน้างานใหญ่ครับพี่น้องเสียมืดมารับจบนะครับ ไร่ละ800นะพี่น้อง รถไถก็เอาไป600ครับ ดูดิครับขนาดผมซูมกล้องนะพี่น้อง ไกลมากๆนะครับ สุดลูกหูลูกตาเลยครับ หน้างานนี้ครับ หน้างานไร่ละ800ครับ ก็เสียมืดก็ไป600ค่าคนงานก็200ครับค่าคนงานด้านหลังครับ ฝนมาแล้วนะครับไม่ใช่คลิปเก่านะพี่น้องเป็นฝนแรกของฤดูกาลครับ ก็เป็นหน้างานปลูกอ้อยของเสียมืดนะครับเป็นหน้างานแรกของฤดูกาลนี้เลยนะครับ ของปี68เลยนะครับ ฝนมาก็ปลูกเลยนะครับ มันผมก็ปลูกเสร็จไปแล้วนะครับอันนี้ก็เสียมืดก็มาปลูกอ้อยนะพี่น้อง เพราะว่าฝนตกใส่ครับดินเปียกๆนะพี่น้อง ก็ปลูกแปลงนี้เสร็จแล้วก็เสียมืดก็จะได้ไปปลูกของตัวเองนะครับ ของตัวเองอีก4 ไร่ครับ ก็วันนี้ก็เลยมาปลูกรับจ้างก่อนครับ หาทุนค่าน้ำมันก่อนครับเสียมืดว่างั้นครับ หาทุนค่าน้ำมันเพื่อไปต่อของตัวเองนะครับ ฟอร์ด 6640ครับ นี่แหละพี่น้อง ที่ผมว่าให้ซื้อรถใหญ่นะพี่น้องมันจบครับซื้อรถใหญ่ก็จบในครั้งเดียวครับ โอ้อ้อยจะหมดแล้วนะครับไปกลับพอดีครับหาง ไปกลับต่อหางนะพี่น้อง ยาวไม่ยาวก็ดูเอาครับ ไปกลับหมดพอดีนะครับไปกลับครับ ต่อหางนะครับ ไปกลับหมดพอดีครับโอ้ค่ามันสั่นก็ขออภัยไว้นะล่วงหน้าด้วยนะครับ เพราะว่าพื้นที่มันเป็นไร่นะพี่น้องขรุขระครับนี่นะครับมาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้ดูครับสำหรับหน้างานปลูกอ้อยของเสียมืดนะพี่น้อง น่าจะโล4นะครับ น่าจะปลูกโล4ครับ รอบเครื่องช้าๆประหยัดน้ำมันครับ รอบเครื่องต่ำๆแรงบิดสูงๆครับลองแรงบิดสูงในรอบเครื่องที่ต่ำครับ นี่แหละครับถึงว่ามันประหยัดน้ำมันดีครับ แรงบิดสูงในรอบเครื่องที่ต่ำครับ ถ้าท่านไหนมีทุนทรัพย์ผมก็แนะนำนะครับพี่น้อง ให้จัดเป็น640นะครับหรือ TS 90ครับ หรือ AT 6610ครับ3รุ่นนี้ใช้เครื่องตัวเดียวกันนะครับ เป็นขนาด90แรงม้าเท่ากันนะครับ3รุ่นครับ AT 9 AT 6610ครับกับ TS 90ครับ กับ6640ครับ3รุ่นนี้ครับใช้เครื่องตัวเดียวกันนะพี่น้อง ใช้อะไรตัวเดียวกันครับ ก็เป็นรถที่ทนทานนะครับประหยัดน้ำมันครับ แรงบิดรุ่นนี้พี่น้อง ลองไปค้นหาดูนะครับแรงบิดสูงกว่ารถรุ่นใหม่ๆรุ่น แรงบิดสูงกว่ารถรุ่นใหม่ๆรุ่น90แรง95 98นี่ครับ แรงบิดสูงนะพี่น้อง รถรุ่นเก่าๆแรงบิดสูงกว่ารถรุ่นใหม่เลยนะครับ แต่ว่าผมเห็นค่ายหนึ่งที่ออกมาใหม่ๆก็ ที่แรงบิด สูสีกันที่ รถขนาดรุ่น90นี่สูสีกันก็แมสซี่นะพี่น้อง แมสซี่ฟูกุสันครับที่แรงม้า ไม่ใช่แรงม้าครับแรงบิดครับแรงบิดสูสีกันนะครับ ในรอบที่ต่ำนะครับ ก็เห็นรถค่ายนั้นแหละครับแรงบิดสูงครับ ที่เห็นสูสีกับรถรุ่นฟอร์ดรุ่นเก่าๆ เหมือน640นะครับแรงบิดสูงเหมือนกันครับ รถที่แรงบิดสูงจะประหยัดน้ำมันนะพี่น้อง มันใช้รอบเครื่องที่ต่ำครับ นี่แหละครับท่านไหนกำลังมองหาก็แนะนำให้จัดนะครับฟอร์ดครับ เป็นทางเลือกอีกหนึ่งทางเลือกนะพี่น้อง เพราะว่าตามที่ผมติดตามฟอร์ดก็น่าเล่นนะพี่น้องราคาก็ไม่สูงเกินไปครับ แล้วประสิทธิภาพการใช้งานก็สูสีกันนะครับกับรถใหม่ครับ พี่น้องไม่ต้อง ไป คิดอะไรมากมายครับเพราะว่ารถเก่ากับรถใหม่รถใหม่ก็มีงวดนะพี่น้อง รถเก่าก็ไม่มีงวดนะพี่น้อง ซื้อสดเลยแล้วทำงานลงไปครับทำเท่าไหร่ เหลือเท่านั้นครับ ทำเยอะก็ได้เยอะครับทำน้อยก็ได้น้อยครับพูดตรงๆแบบนั้นนะครับ แต่ว่ารถใหม่นี่พี่น้องซื้อมาต้องอย่างน้อยๆนะ ปีละ150,000 160,000ไม่ขาดนะ ถ้า55แรงขึ้นไปครับปีละ150,000 160,000ไม่ขาดนะพี่น้อง แต่ว่าเราซื้อมีเงินสดซื้อฟอร์ดพวกเพลาเดียวเหมือนผมก็ได้ครับ ก็โอเคนะพี่น้องแต่ละปีครับ ถึงไม่ได้เยอะก็ได้เงินเก็บเล็กๆน้อยๆก็พอไปได้นะพี่น้องพอเลี้ยงครอบครัวได้ครับ ไม่เหมือนรถใหม่ๆนะพี่น้องพี่น้องต้องเผื่อไว้ว่าต้องเป็นค่างวดรายปีครับ กับรายเดือนนะพี่น้อง ดินเปียกๆครับ พี่น้องย้อนแสงนะครับ ดูฝั่งนี้ครับ การทำงานครับ ก็จะสั่นนิดหน่อยนะพี่น้อง ถ้าสั่นก็ขออภัยไว้นะล่วงหน้าด้วยนะครับ เพราะว่าพื้นที่มันยาวครับ พื้นที่ก็ 30-40 ไร่นู่นแหละครับ น่าจะปลูก 2 วันนู่นแหละครับ ถึงจะเสร็จครับ หางตัวนี้ก็ไม่ใช่ธรรมดานะพี่น้อง ก็ใส่อ้อยได้เยอะมากๆนะครับ ไม่ใช่หางเล็กๆนะครับ หางตัว 6640 แบกอยู่นี่ครับ เป็นหางใหญ่นะพี่น้อง ค่าปลูกก็ 8 ค่าคนงานก็ 2 ตัวเองก็เหลือ 6 ครับ น้ำมันก็วันละ 1,000 ครับ ค่าแรงเจ้าของรถก็ตีไปวันละ 5,000 ครับ สบายสบายครับ พี่น้องไม่ต้องสงสัยนะครับ ว่าน้ำมันทำไมประหยัดเหมือนรถเล็กครับ พี่น้องดูรอบเครื่องเลยครับ ผมเคยขับฟอร์ดเพลาเดียว พอผมมาขับสองเพลานี่แตกต่างกันมากนะครับ เพราะเพลาเดียวผมนี่จะได้เหยียบคันเร่งแบบเกือบมิดนะพี่น้อง แต่ว่า 640 เสี่ยมืดนี่ไม่ค่อยได้เหยียบเลยนะครับ อัตราการกินน้ำมันมันเลยแตกต่างกันครับ ก็ขอฝากกดติดตามไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ